เฮ้ยคุณโอม
ครับ
10 โลไหม
ได้
10 โล
10 โล
10 โล6เกียร์ท้ายๆดูดิว่าเป็นไง
10 โล6เกียร์เลยเหรอ
10 โล10 โลแบบเกียร์6 9,000ดูดิว่าอยู่เท่าไหร่ <laughs> อ่ะล้อเล่นนะครับวันนี้รถคุณโอมนะฮะเลี้ยวมาทำท่อนิดนึงก็ เคยี่อีกแล้วนะครับเครื่องรุ่นนี้ตำนานเรื่องเยอะจริงๆอันนี้น้องเยลโล่แล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะไปพาดพิงของคนอื่นแล้วเดี๋ยวมีงานมาน้องเยลโล่คันนี้เครื่อง K เท่าไหร่ดี20หรือ24เนี่ย
24A2 ครับ
ใช่ที่ชอบไปดันเขาป่ะเนี่ย
ปิดแคมอ๋อไม่
ไม่ใช่นะอันนี้เราคนดีนะครับคนดีคนดี
ขับไม่เกิน120
FD ก็แต่งก็ประมาณว่า part เต็มกระจก JS ล้อเลอเบรกนะสวยดีอยู่นะครับ ชุดแต่งก็เรียกว่าหล่อดีมีวงมีวิงนะครับ ก็แล้วภายในมีอะไรไหมเนี่ยไหนดูห้องเครื่องเลยไอ้ดู
มีบอกกับไมค์ครับ
6 speed เบาะไมค์ Type R นะครับ ไมค์ Type R แต่ว่าโอมหิวแล้วอะ
ได้
พระอาทิตย์ตรงหัวแล้ว
เดี๋ยวเป็ดเนาะ
แดกข้าวดีกว่าแดกเตี๋ยวกัน อ่ะพร้อมแล้วก็จัดไป เกียร์ไม่เข้าโอ้ยเฮีย300แล้วโคตรเร็วเลยเย็นแม่ ไปแล้วโอ้โห ต่อเกียร์4อย่างชัดเจนนะครับโอ้โหเทคเปิดได้โคตรดังเลยอ่ะ นี่นะครับไม่ได้โม้นะนิดเดียวนะ300แล้วเกียร์2ก็300แล้วโอ้โหแรงจัดเดี๋ยวกลับรถใต้สะพานนะฮะหาร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเลนนี้เลนนี้เลนนี้เลย
ไอเดี๋ยวเมื่อกี้ก็เกียร์ เกียร์สามปืด
ไม่เราแกล้งสับเกียร์ผิดเพราะว่าถ้าสับถูกเนี่ยเดี๋ยวความเร็วมันจะไป400มันจะแรงเกินไปนะครับ เดี๋ยวกลับใต้สะพานร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
เอาอีกรอบได้ไหม
เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวคุณโอมผม train ก่อน รอบนี้นะเกียร์10,000เกียร์22,000เกียร์35,000เลยลากโชว์แม่งไปทิ้ง
โอ้โห
<laughs> ดูนี่อะไรมันจะยิ้มก่อนยัน <laughs> โอ้โหนี่ขนาดสับเกียร์ไม่เข้านะ ลาก12,000ไปเลย โอ้โหเกียร์3ของ15,000ลากไปเลย โอ้โห เลยร้านก๋วยเตี๋ยวอีกแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับเลี้ยวซ้ายถ่ายกันเล่นๆขำๆนะครับมากินก๋วยเตี๋ยวกันตอนเที่ยงนะฮะกับคุณโอม K24 เดิมๆนะครับคันนี้น้องเขาเพิ่งวางมาขอบคุณนะครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดสายหนึ่งครับถึงร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนู้นแล้ว
ไหลมันเหนื่อยปากไอ้เตือได้อมคงดี เดี๋ยวนี้ตี้ดูแต่นมกอง เป็นนมพองของน้ำมันเนยรสเชยเชยจืดจืด